แม่งโคตรน่ารักเลย คืออันนี้มันเป็นกิจกรรมใหม่ ซึ่งผมว่าเพิ่งแลกมาเอง ซึ่งพวกโทเค็นมันเป็นโทเค็นอันนี้ คล้ายๆจะเป็นไอ้นี่ จรวดกระดาษ ซึ่งวิธีหานะ คือก็เล่นด่านพวกนี้ ก็จะได้มันมาละ เดี๋ยวผมเล่นให้ดู ก็แค่กดล้างง่ายๆเลยสำหรับคนขี้เกียจนะ รับ <laughs> ได้มาเดียว ไม่เป็นไรไปเลย ก็หาง่ายๆละมั้ง ซึ่งตอนนี้บอกเลยพอซัมผม สีดาวม่วงละ อีกแค่นิดเดียวจะทำเมกาได้แล้ว แต่ของทำเมกาไม่แน่ใจนะว่าจะหาครบเปล่า แล้วก็มันมีกิจกรรมนี้กลับมาอีกแล้ว มันเป็นกิจกรรม เดี๋ยวพาไปเล่นในอีกเซิร์ฟนึงแล้วกัน เดี๋ยวมาดูที่ของที่มันให้แลกก่อน นี่จะมีหน้าตัวนี้ตัวนี้มันผมลืมชื่อแล้วก็ QQ ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่ QQ ผมน่าจะจำชื่อมันผิด BBQ ใช่ แล้วก็ของด้านล่างตรงกล่องนี้มันแลกได้1ครั้ง เดี๋ยวผมจะเข้าไปในอีกร้านหนึ่งแล้วเปิดให้ดูว่ามันเป็นอะไร ส่วนอันนี้ก็น่าจะดีซัดไม่น่าดี แต่กว่าผมจะแลกได้ก็อีกนานอยู่ เพราะว่าผมตั้งกฎเหล็กสำหรับเซิร์ฟนี้ไว้นะ คือเซิร์ฟนี้มันเป็นเซิร์ฟที่ผมเล่นจริงจัง เพราะฉะนั้นการวางแผนผมจะออกมาดีหน่อย คืออันนี้ ซื้อได้แค่1ครั้ง สำหรับการทำภารกิจเพื่อให้เวล up อันไหนวะ สักอันหนึ่งในนี้ คือผมจะตั้งเป้าไว้นี่ประมาณนี้ได้60 XP ซึ่งมันไม่ได้เยอะ แต่ก็ถือว่าเก็บไปเรื่อยๆ มันแบบ พูดง่ายๆคือดีกว่าไม่ได้อะไรอ่ะพวกเนี้ย โอ้ผมว่าผม 25% แล้ว ดีจริง แต่ผมชอบมาด้านบนมันมาก อย่างน้อยๆก็มีของฟรีแจกแล้ววะ ผมว่าจะพูดอะไรต่อนะ ลืม สำหรับพวกเลือกเพจผมจะพยายามประหยัดไว้ที่สุด เพราะว่า เซิร์ฟนี้มันไม่มีขอเรืออะไรนะ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าเขาต้องไปฟังประกาศจากไหน หรือจากเว็บ อันนี้มาเลย มันก็มีประกาศของมันอยู่นะ พวกเกม ถ้าจำไม่ผิด เอาว่าช่างแล้วกันเน็ตมันช้า มันก็ติดอยู่ตรงนี้ โอ้ยลาออกได้อยู่ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อน ที่ผมทำอย่างนี้ก็เพราะว่าจะประหยัดงบประมาณ โอ้โห ดูครับมีคนใช้แค่ไหน บอกแล้วมันน่ารัก ตอนนี้ผมแซงอันดับ 23 ไม่ได้ พลังเขาห่างเยอะอยู่ ส่วนอีกคนหนึ่งที่เป็นสายฟรีกับผมนะ เรียกได้ว่าพลังพลิกกันไปพลิกกันมา แต่ตอนนี้ผมสามารถแซงเขาได้แบบ ขาดไป 4,000 กว่าๆแล้วมั้ง ประมาณ 4,000 4,000 5,000 ไม่น่าเกินนี้แหละ ขนาดอันดับหนึ่งของเซิร์ฟยังใช้อะครับ จะได้อันไหนเพิ่มดีอ่ะ นี้แล้วกัน BBQ พุท พุท โคตรเฟี้ยว ไม่เอานี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูเซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งของผมกัน แล้วอีกเรื่องหนึ่ง ตอนที่ผมสมัครรหัส ผมลืม ถ้าผมว่าผมเผลอลบแอปโหลดเกมหรือตัวเกมมันไป คือผมไม่สามารถเข้ารหัสนี้ได้จริงๆนะ คือมันมีวิธีกู้คืนเนี่ย แต่ผมทำไม่ค่อยเป็น ผมจำได้ว่าผมเคยกู้คืนอีกรหัสหนึ่งที่ผมนั้นใส่ปกกบเอาไว้ มันเป็นรหัสที่ผมพยายามจะเอามาสมัครอะ จำไม่ได้เหมือนกันว่ารหัสมันเป็นอะไร แต่สามารถใช้เบอร์ในการกู้คืนได้ รหัสนี้ไม่ได้ทันแลกอะไรเลย ก็ตอนนี้บริหารสอบช่องไม่ค่อยได้ มันยาก เรื่องคลิปมันอาจจะมีแบบขัดข้องเล็กน้อย เดี๋ยวนี้ฟาร์มก่อนดีกว่า เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ ได้1,400หมดละ ส่วนของ โอ้โห ดีแค่นี้ที่ผมต้องการ 99 เลยนะพี่ มันจะเจอรหัสอีกรหัสหนึ่งผมไหมอ่ะ ผมอยากรู้ ไม่แน่ใจมันลืม มัน อันนี้ของเซิร์ฟผมมันรวมเซิร์ฟไหนบ้างอ่ะ ดูตรงไหนอ่ะ แล้วไม่บอกว่ามันรวมเซิร์ฟไหนบ้าง ถ้าอันดับผมอันนั้นเก่าน่าจะประมาณพันแต้ม1,600อ่ะ ไม่น่ามีเพราะว่าอันดับผมจะมาอันดับ24ไม่รู้โดนตบไปหรือยัง มาดูของหน่อย ในกล่องนี้ที่ผมยังไม่ทันแลก ปึ๊บมาก่อน กดเฟี้ยว เดี๋ยวเรามาเปิดกันก่อนจะปิดคลิป แค่เป็นกิจกรรมสั้นๆ ไม่ดี กลางๆ เพราะว่าเมกามันเข้ามาแล้ว อาจจะอยู่ในระดับ ดี อันนี้แอบเสือกไม่ดีไม่ดี นี่ ยังไม่ใช่ระดับแรมาก ขอดูหน่อย เฮ้ย คุ้มอยู่นะ เอ้ย ไม่ใช่ไม่คุ้มนะ คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ ได้เพชรมาด้วยนะ ต้องการแค่เพชรอย่างเดียวนะ <laughs>